สวัสดีคร
สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะในรายการ
ั บ
Tech for Teen ใช่แล้ววันนี้ที่เจเก่งรายงานตัวค่ะ
Tech 14 เจเหมาครับ
อยู่กับพวกเราสองคนแบบนี้นะคะ กับการอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีดีๆ ที่มีมาฝากกันทุกสัปดาห์แน่นอน
ใช่แล้วครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้อัปเดตเรื่องราวว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับมือถือการตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีอันสุดล้ำและก็นาฬิกาที่ไฮเทคสุดๆกันไปแล้ว
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ครับในช่วงแรกของเรากับ
ค่ะ
Know It Now นะครับเราก็ยังคงอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในงาน CES 2013 มาฝากกันครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของแท็บเล็ตกันบ้างนะคะ
ใช่แล้วครับ
โดยในปีนี้ถ้าเกิดเราจะดูกระแสแท็บเล็ตเนี่ยมาแรงมากๆ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ตัว iPad เป็นตัวจุดกระแสเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีแท็บเล็ตของทางค่าย Apple Android และก็ล่าสุดมีของทาง Windows Phone ออกมาด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าก็แทบทุกค่ายเนี่ยก็มีแท็บเล็ตออกมาเปิดตัวยั่วกระเป๋าของเราไม่เว้นแต่ละวันเลยครับ
โอ้ ยไปดูมาแล้วอยากเสียตังค์อยากเสียตังค์คือจะต้องบอกว่ากระแสมาแรงมากจริงๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง
และอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับใหม่ล่าสุดจาก Acer เลยครับนั่นก็คือรุ่น
ค่ะ
Iconia B1A71 นั่นเองครับซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นแท็บเล็ตนะฮะในระบบปฏิบัติการ
ค่ะ
Android นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้นๆเท่านั้นเองครับ
ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับ processor นะคะ 1.2 กิก แรม 512 เท่านั้นเองนะคะแล้วก็
ครับผม
storage ที่มีมาให้ในเครื่องเนี่ยแค่ 8 กิกเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆ
ครับ
อยากเล่นเกม หรือว่าบางคนถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้อะไรมากนะคะ
เพิ่ม ครับผม
8 กิกอาจจะเพียงพอ ถ้าไม่พอก็ใส่ micro SD เพิ่มได้
ว้าวสามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ด้วยนั่นเองครับ
รวมถึง ใช่
แล้วก็คุณผู้ปกครองพ่อแม่นะฮะรุ่นพี่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะเอาแท็บเล็ตให้น้องๆเล่นรุ่นนี้แล้วจะเกิดเข้าเบราว์เซอร์ต่างๆที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่าเขาบอกเลยว่ารุ่นนี้มีพิเศษมากๆเพราะว่าเขามีระบบป้องกันการเข้าเบราว์เซอร์นั่นคือ Safe Web Browsing นั่นเองให้เด็กๆเข้าเว็บไซต์ได้อย่างปลอดภัยและก็เหมาะสมกับตัวของเขาเองนั่นเองครับ
ใช่แล้ว นะคะ แถมราคาก็ถูกด้วยประมาณแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแต่เมื่อพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์การเข้าเว็บ browsing ที่เหมาะสมเนี่ยก็ทำให้นึกถึงอีกหนึ่งโครงการเหมือนกันนะคะ
ใช่ ครับผม
กับโครงการของไทยอย่าง OLPC นั่นเองค่ะ
ครับผมซึ่งก็เป็นโครงการนะครับที่จุดประกายโน้ตบุ๊กสำหรับเด็กๆนั่นเองครับโดยในงาน CES 2013 ในครั้งนี้ก็ได้เผยโฉม XO Tablet รุ่นใหม่โดย XO Tablet นี้นะครับ ตัวใหม่ก็มีการอัปเกรดสเปคให้พอควรและก็พอเขาเรียกว่าพอใช้งานด้วยโปรเซสเซอร์แบบ
ค่ะ
Dual Core และก็ RAM 512 MB นะครับ
ค่ะ
มีพื้นที่เก็บใช้งานทั้งหมด 4 GB ด้วยกัน
ข้อมูลต่างๆเนาะ ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้นะคะก็จะเป็น Android ค่ะ เพราะว่าจะเป็น Open Source เรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปได้สะดวกมากขึ้น
ครับ
แถมความโดดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ดีไซน์ค่ะ ที่ดูแล้วน่าใช้งานมากๆแถมในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีการเปิดตัวอีกหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
device นะคะกับ XO4 Touch ซึ่งก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะที่เอามาผสมกับแท็บเล็ต
ครับผม ว้าว
อันนี้น่าสนใจมากๆ แรมมาให้2 กิกนะคะแล้วก็ storage ข้อมูลมาให้8
ครับผม
กิกค่ะ ส่วนหน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอยู่ที่ราวๆ
ครับ
7.5 นิ้ว แล้วก็รันด้วยระบบปฏิบัติการ Fedora 18 ค่ะ
และอีกส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมาอัปเดตกับในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือของ
ค่ะ
HP นั่นเอง ซึ่ง HP นั้นก็มีอีกหนึ่งตัวที่ออกมานั่นก็คือ EliteBook Revolve นั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งมาโชว์ในตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่บางเฉียบมากๆ เป็นแนวแบบ Ultrabook นะฮะ
ค่ะ
HP ออก Ultrabook มาแล้วก็จะเห็นว่าหลายแบบนะ มีพับเป็น 180 องศาบ้างแบบบางๆบ้าง ตัวนี้ก็เลยออกมาแนวสไตล์เดียวกันนั่นก็คือเป็นตัว
ค่ะ
EliteBook Revolve นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ยังมีหน้าจอใหญ่ถึง 11.6 นิ้ว แล้วก็ใช้ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD ด้วยนะคะ ส่วนราคานั้นเนี่ย
อือฮึ
ก็คงไม่ต้องพูดนะคะ สเปคมาแรงขนาดนี้ ราคาก็คงสูงพอสมควร
สูงพอสมควรนะฮะ
เพราะว่า รูปลักษณ์ของมันเนี่ยดูหรูหราไฮโซด้วยเนาะ
ใช่แล้วครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบรูปลักษณ์ที่แบบบางๆ ดูแล้วหรูหราก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไปหาดูกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนแท็บเล็ตอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เป็นแท็บเล็ตอย่าง HPC Gaming Tablet จากค่าย Razer นั่นเอง
โอ้ฟังชื่อแล้วตัวนี้คอเกมนี้คงอยากได้กันอย่างแน่นอนเลย
สุดยอดเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาพร้อมงาน CES ในปีที่แล้วนะคะภายใต้ชื่อของ
ครับผม
Project Fiona นะคะ
ว้าว
ซึ่งเจ้าตัวนี้ได้มาเผยโฉมจริงๆ เพิ่งจะเปิดในปีนี้นี่เองคือปีที่แล้วเนี่ยเป็น
ครับ
concept idea ปีนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
เปิดตัวจริงๆแล้วนะครับในแนวความคิดของ Razer Edge นะครับก็คือแท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมหรือว่าเกมเมอร์นั่นเองคือตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเล่นเกมแบบแรงสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ3มิตินะครับหรือว่า3มิติก็ไม่กระตุกไม่ค้างไม่อะไรเลยนะฮะไม่หน่วงเลยนะฮะเพราะว่าเขาใช้ในส่วนของระบบปฏิบัติการแบบ
ค่ะ ไม่หน่วงไม่แหลกเลย ค่ะ
Windows 8 นะครับแล้วก็มีโปรเซสเซอร์สูงถึงขั้น
ค่ะ
Core i5 หรือ i7 เลยทีเดียว
ก็คือให้เลือกได้ใช่ไหมคะ
และ ใช่แล้วครับและยังมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce ด้วยนะครับแถมยังมีอุปกรณ์เสริมให้เราได้เลือกใช้อีกหลายอย่างเช่นแท่นควบคุมเกมแบบ2ด้านหรือว่ากล่องสำหรับต่อเข้ากับทีวีเพื่อเล่นเกมบนจอทีวีใหญ่ๆได้เช่นเดียวกัน
มันแรงตรงนี้แหละ ค่ะ โห สุดยอด
ไม่พอเพียงเท่านี้นะครับน้องเก่งรวมไปถึงในชุดต่อเขาก็ยังมีชุดคีย์บอร์ดอีกด้วย
ฟิน ค่ะ
ซึ่งสามารถเปลี่ยนให้แท็บเล็ตตัวนี้กลายเป็นโน้ตบุ๊กแรงๆได้ 1 ตัวเลยทีเดียว
โอ้โห คือทำได้ทุกอย่างว่าอย่างนั้นนะคะแต่ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
all in one ขนาดนี้ราคาก็ต้อง up ขึ้นไปนิดนึง
ครับ
เจ้าตัวนี้นะคะ คาดว่าราคาจะมาที่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทนะคะ แต่ว่าก็ตามสเปคเครื่องนะ
ใช่แล้วครับ
แถมมันมีอุปกรณ์เสริมเยอะแยะขนาดนี้เชื่อว่าเกมเมอร์ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็อยากจะแอบบอกนิดนึงนะครับว่าตัวนี้ใครที่เป็นคอเกมเนี่ยรออีกนิดนึงครับ ไม่เกิน 2 เดือนแน่นอน
วู้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีวางแล้ว ครับผม และอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่น่าจะเห็นกันนะครับน้องเก่งในแท็บเล็ตนั่นคือแล้วก็แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ
ค่ะ
นั่นก็คือระบบ Ultra HD นั่นเองครับ ซึ่งที่เรียกกันว่า
Ultra
4K ซึ่งหมายถึงความละเอียดของหน้าจอนั่นเองปัจจุบันนี้เรามีความละเอียดอยู่ในระดับแบบ
อ๋อ ค่ะ
Full HD นะครับ
ค่ะ
ซึ่งค่าย Panasonic นั้นก็ได้จับเอาแท็บเล็ตต้นแบบนะครับมาแสดงแล้วในงานในครั้งนี้ซึ่งเราจะได้เห็นตัวแรกเลยเขาจับเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
4K เรานั่งคุยกันอยู่นะว่าปัจจุบันนี้
ค่ะ
Full HD บางท่านอาจจะยังงงๆอยู่เลยว่าเอ๊ะ Full HD กับ HD ชัดยังไงต่างกันยังไง
Full HD มันชัดยังไงอ่ะ ต่างกันยังไงอ่ะ
ตอนนี้มีมาใหม่แล้วนะครับ อัปเดตสุดๆเลยกับ
เป็น very full HD
4K นั่นเอง
เออเนาะ
สุดๆ
เจ๋งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เวลาที่เราจะดูหนังหรือว่าเล่นเกมรายละเอียด detail ทุกอย่างเนี่ย รับรู้ทุกอรรถรสได้แบบว่าไม่มีพลาดเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ ส่วนเรื่องของ 4K นั้นนะครับ รับรองเลยว่า Know It Now กับ Tech 14 ของเราเนี่ยจะนำมาเสนอและก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆ แฟนรายการ Tech 14 ของเราให้รู้จักกันแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวต้องรอติดตามนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราอดใจรอไปพักกันสักครู่ เพราะว่าช่วงหน้าแอป Adapt เรามีแอปที่น่าสนใจมาฝากกันเพียบเลยค่ะ
กลับมาอยู่กับเรานะครับกับ Tech 14 ในช่วงนี้กับแอป Snap นั่นเองครับ
แอป Adapt
แต่วันนี้พิเศษมากๆเลยครับกับแอป
ค่ะ
Snap ของเรา
มากๆนะคะ เพราะว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาทาง Google เนี่ยเขาได้มีการจัด
ครับผม
10 สุดยอดแอปพลิเคชันบน Play Store มาให้เราด้วย
ว้า ว มีการจัดให้เราดูแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ใครที่นั่งหน้าจอสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยที่มีระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ
Android
iOS เนี่ย iOS อาจจะมีบางแอปพลิเคชันนะแอบกระซิบนิดนึง
ใช่อาจ จะไม่ทุกแอปพลิเคชันนะคะ
ครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันของเขาครับ
ต้องลองติดตามดู เป็นวันของ Google จริงๆนะคะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า 10 แอปพลิเคชันจะมีอะไรกันบ้างนะคะอ่ะเริ่มต้นด้วยแอปพลิเคชันแอปแรกกันเลยดีกว่า
ครับผม
อันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงคุ้นเคยกันดีนะคะ กับแอป Evernote
ครับผม
เพราะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เอาไว้ใช้จดโน้ตได้ดีมาก
ใช่แล้วครับ
จดโน้ตใส่รูปลงเสียงแถมยัง sync แบบ save อย่างถือว่าเราพิมพ์เสร็จปุ๊บเขาก็จะ
โอ้โห
auto save ให้เรา
ครับ พูดแบบนี้นี่เป็นความสามารถแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว
แล้วก็ sync ไปด้วย เป็นแอปครอบจักรวาล
นะฮะ
ซึ่งมีทั้งเวอร์ชันฟรีและเวอร์ชันเสียตังค์นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจผู้แบบเอ้ยชอบพิมพ์งาน
ครับผม
หรือว่าต้องมีการจดโน้ต
ครับผม
สามารถลองไปดูได้ เพราะเวลาเราจดโน้ตเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะ save ให้อยู่บนคลาวด์
อ่า
มันจะผูกกับ Account ของเราค่ะ เวลาเราจะไปดูบนมือถือก็ได้
ครับ
บนแท็บเล็ตก็ได้
แท็บเล็ตก็ได้
หรือว่าจะไปดูบน PC แต่ว่านอกจากนี้นะคะยังมีแอปพลิเคชันอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันกับ
ครับผม
Evernote เลย นั่นก็คือ Pocket แต่ว่าหลักการมันจะต่างกันนิดนึง
ครับ
คือ Pocket เนี่ยแนวคิดมันคือเหมือนกับแบบว่าเวลาเราไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยอยากเข้าเว็บเพจแล้วอ่านอ่านไม่จบ
ครับผม อืม
เฮ้ยอยากเก็บเอามาอ่านวันหลังได้ไหมหรือว่าอ่านเมื่อมีเวลาได้ไหม
อ่าดีมากใช่แล้วครับ
เราก็ หยิบหน้านั้นเนี่ยใส่ Pocket ไป
ถูกต้องแล้วครับ
แล้ววันไหนเราว่างเราก็หยิบออกมาอ่าน เป็นเหมือน magazine ส่วนตัวของเราเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วครับนอกจากบทความต่างๆ ที่น้องเก่งได้พูดไปนะครับ ก็ยังสามารถเก็บข้อมูลที่เป็นแบบวิดีโอนะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงข้อมูลต่างๆนี่ก็จะถูก sync ให้เหมือนกับ ทั้งสมาร์ทโฟนเลยทีเดียว รวมไปถึงทั้งแท็บเล็ตและก็
ค่ะ
PC ก็ยัง sync เก็บไว้ได้เช่นเดียวกันครับ
คือจะไปเปิดดูที่ไหนอ่านที่ไหนก็ได้ว่าอย่างนั้นเถอะเนาะ
ใช่แล้วครับผม
สะดวกมากๆเลยนะคะ
เรามาถึงแอปพลิเคชันอีกหนึ่งตัวนะครับ น้องเก่งที่
ค่ะ
in trend และก็มาแรงสุดๆ นั่นก็คือ Pinterest นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยมีแนวคิดคล้ายๆกับ Instagram ตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าออกมาเนี่ยน่าใช้มากๆ
ค่ะ
แล้วก็ฮิตติดลมในระยะเวลาสั้นๆ
มาก
ตัว Pinterest นี้นะครับมีแนวคิดเหมือนกับตัวบอร์ดสำหรับปักหมุดครับ
ใช่
โดยใครที่มีอะไรที่น่าสนใจก็เอามาปักเอาไว้บนบอร์ดของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลือกติดตามบอร์ดของคนที่มีชื่อเสียงต่างๆ คอมเมนต์ต่างๆ
ค่ะ
รวมถึงการแชร์ภาพส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการแชร์ภาพเป็นหลักนะฮะ
ใช่ค่ะ
โดยการถ่ายจากกล้องบนสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละครับ โดยข้อมูลต่างๆ เราก็สามารถไปปักหมุดไว้ในโปรแกรม Pinterest นี้นั่นเองครับ เนื่องจากแอปพลิเคชันตัวนี้มีความคล้ายคลึงกับตัว Instagram อย่างที่พูดไปนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้ความนิยมเนี่ยอาจจะออกมาในระยะเวลาสั้นๆ เพราะคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ถ่ายรูปแล้วอัปเดตลง Instagram ก็เลยเป็นการถ่ายรูปมากกว่าเอาละครับ
โลกโซเชียล
เมื่อกี้น้องเก่งพี่หมอก็ได้พูดไปแล้วว่าโปรแกรมที่เข้ามาแทนที่ตัว
ค่ะ
Pinterest นั่นคือ Instagram ใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาก็คือหลายๆคนเนี่ยเวลาจะถ่าย
อ่า
Instagram ก็ต้องมีการแต่งภาพกันก่อน
อืม ใช่แล้ว ต้องแต่ง
ตัวนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ยอดนิยมมากๆเลย
ค่ะ
และก็แนะนำให้ลองใช้นั่นคือ PixLR Express นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ Google นี่การันตีเลยว่าใช้ได้จริง และก็น่าใช้มากๆ
อืม
ตัวนี้พี่หมอก็เคยใช้นะ
ค่ะ สุดยอดมากนะ
Pix มันมีการแต่งรูปได้หลากหลายมาก
เอฟเฟกต์เยอะมา
เอฟเฟกต์เยอะมากใส่ได้ทุกอย่าง
ก
ปรับโทนภาพใส่กรอบ ใส่ข้อความก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นการแต่งภาพได้แบบสารพัดเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดภาพย่อภาพ ตามขนาดที่เราต้องการ
ค่ะ
ปรับแสงแฟลชที่มืดให้สว่างขึ้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งปรับให้ฟันของเราดูขาว
ค่ะ ขาวขึ้น
ก็ยังได้ครับ
โอ้งี้หมอฟันตกงานเลยค่ะพี่คะ
เรียกได้ว่ามีจุดเด่นหลากหลายทีเดียวนะครับ ด้วยเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มีมากถึง 600 กว่าแบบเลยทีเดียวครับ พูดถึงแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวแบบบ่อยๆกันบ้าง
ใช่ค่ะสำหรับแอปตัวนี้นะคะก็มีชื่อว่า Expedia ค่ะแอปตัวนี้เป็นแอปสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวเลยเพราะว่าเขาจะมีส่วนลดโรงแรมตั๋วเครื่องบินรวมถึงนะคะเขาจะมีแบบว่าราคาประหยัดนะอย่างสมมติว่า
ว้าว ครับ อืม
ถ้าเกิดในเมืองไทยเนี่ยเขามีการทำตลาดนะคะว่าถ้าเกิดเอ้ยเราไปจองตั๋วเครื่องบินหรือว่าตั๋วโรงแรมเนี่ยบางทีเขาลดให้สูงสุดถึง
ครับ
60% ก็มีเหมือนกันนะ
ว้าว
นะคะแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่บนสมาร์ทโฟน
อืม
ง่ายๆนะคะเวลาเราต้องการทำรายการแบบว่าซื้อตั๋วหรือว่าจองโรงแรมเนี่ยเข้าไปใช้แอปนี้ใช้เวลาไม่ถึง30วินาทีก็สามารถจองที่พักได้แล้วนะ
ครับ ว้าว ใช่แล้วครับ และในส่วนของ Expedia ตัวนี้นะครับก็ได้เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยของเรา และก็ยิ่งสร้างความน่าสนใจมากขึ้นนะครับโดยสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้จาก
ค่ะ
Expedia Mobile Exclusive นะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นดีลในการหาห้องพักต่างๆนำเสนอคนใช้ต่างๆ
จองเนาะ
อย่างที่น้องเก่งได้บอกไปว่าอาจจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง
ค่ะ
60%เลยทีเดียว
ใช่แล้วก็ยังสามารถตรวจสอบได้ด้วยอย่างสมมติว่าเอ้ยเราไปถึงที่แล้วอะลืมจองโรงแรมทำยังไงดี
อืม
บอกเขาเลยค่ะเขาจะหาโรงแรมที่อยู่ใกล้ตัวเราไว้ให้แล้วก็จะมีบอกด้วยนะว่าต้องไปยังไงโอ้สะดวกมากอะ
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางบ่อยๆ
เออ
และก็ชอบเช็คอินหาโรงแรมรวมถึงไฟล์บินต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะขอให้มีบัตรเครดิตแล้วก็มีความรู้ในการใช้แอปแค่นี้ก็สามารถจองโรงแรมและตั๋วเครื่องบินผ่านจากทุกที่ทุกเวลาได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับสะดวกสบายและก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
และในบรรดาแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะครับเราก็มีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันหนังสือนิทานสำหรับเด็กนะครับได้รับรางวัลจาก
ค่ะ
Google อยู่หนึ่งเรื่องครับนั่นก็คือเรื่อง
ค่ะ
Grimm Snow White นั่นเองครับซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของ
ใช่แล้ว
Interactive ครับมีการโต้ตอบกับเด็กๆได้อย่างน่าสนใจผ่านการเล่าเรื่องจากนิทาน Snow White นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะเราก็จะสามารถเอานิ้วไปแตะตรงนู้นตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีการ interactive ตามนิ้วเรา
ใช่แล้วครับเรียกได้ว่าก็ได้สัมผัสทั้งคนแคระทั้ง7ด้วย
สุดยอดมากๆ
Snow White ด้วยแหม
เจ้าชาย
ได้แตะแบบใกล้ชิดเลยนะอาจจะแตะแล้ว
ออกมาฉากสุดท้ายฉากเดียวอ่ะ
แตะปุ๊บแล้วก็พูด หรือไม่ก็เปิดหน้าโดยการใช้นิ้วปัดหน้าไปเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปของ Google นะคะ ส่วนอีกหนึ่งแอปพลิเคชันเป็นแอปโปรดของเก่งเลยนะคะกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า
ครับ
TED หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักแอปตัวนี้แต่ว่าที่มันได้รับเป็นแอปดีเด่นเพราะอะไร
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีการให้เราดู TED Talk
ครับ
ซึ่งใน TED Talk เนี่ยมันจะเป็นคลิปวิดีโอจากคนที่เขาขึ้นมาพูด
ว่า
เขามี inspiration บางอย่าง
ครับ
อย่างบางทีอย่างเงี้ย
อืม
จะเป็นมุมมองของเด็กขึ้นมาพูดว่าแบบ
ครับ
ทำไมต้องเรียนหนังสืออะไม่เรียนได้ไหมอะแต่ก็จะเป็นทำให้เราได้เห็นมุมมองของเด็กหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาพูดว่าเขาล้มในธุรกิจแล้วลุกขึ้นมาจนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ได้ยังไง
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปอ่านนะคะ หรือว่าเข้าไปดูเนื้อหาเนี่ยก็จะได้รับความรู้ ได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในสาขาเกี่ยวกับเทคโนโลยีธุรกิจการศึกษาดนตรี
ครับ
เยอะแยะมากมาย ส่วนอีก 2 แอปเป็นแอปที่ได้รับรางวัลจากทาง Google แต่บ้านเราใช้ไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็คือมีแอปที่มีชื่อว่า Fancy กับ Essentry นั่นเอง
ครับผมซึ่งนะครับ2ตัวนี้นะครับเหมาะกับคนอเมริกันมากกว่านะครับก็เลยไม่ได้หยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันมากๆนะครับ
ค่ะ
ส่วน Ancestry นี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันสืบค้นวงศาคณาญาติต่างๆของเรานี่แหละครับว่ามีต้นตระกูลมาจากไหนใครเป็นญาติใครนะครับส่วนของ
อืม ค่ะ
Fancy นั้นก็เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมสินค้าที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วนำมาขายผ่านแอปตัวนี้นะครับซึ่งก็เป็นพวกของขวัญต่างๆหรือว่าของฝากต่างๆนั่นเองครับ
และนั่นแหละค่ะก็คือ 10 อันดับสุดยอดแอปแห่งปี 2012 ที่ทาง Google ได้คัดมาฝากกันค่ะ
ใช่แล้วครับเอาละครับในช่วงของ App Step วันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับแอปพลิเคชันดีๆไปใช้บนมือถือของเพื่อนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงหน้ากับ
ค่ะ
True Story ครับ
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับช่วง True Story ค่ะ
ใช่แล้วครับเรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบกันกับ PJ Gapper ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่วง True Story กับผมแกปเปอร์วรลิศนินกรมครับ และในวันนี้นะฮะแกปเปอร์มีเรื่องราวเกี่ยวกับเกมมาฝากคุณผู้ชมครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยใครก็ต้องหันมาเล่นเกมนะเป็นการพักผ่อนบันเทิงอารมณ์ ซึ่งจะมี 3 ค่ายใหญ่ที่เรารู้จักกันดีครับ อย่าง Sony PlayStation ครับ Microsoft Xbox และก็ Nintendo Wii นั่นเองฮะแต่ว่าวันนี้ช่วง True Story ของเราจะพาคุณผู้ชมครับไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของเจ้า Nintendo Wii ถ้าอยากรู้ประวัติความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ไม่ควรพลาดกับช่วงนี้ครับ True Story ครับ เชื่อไหมครับว่าถ้าดูจากรายได้แล้วค่าย Nintendo นั้นถือเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจด้านวิดีโอเกมรายใหญ่ที่สุดของโลกครับ แถมมีประวัติมายาวนานกว่า 123 ปีเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 1889 โดยมีผู้ก่อตั้งคือคุณฟูซาจิโร่ ยามาอุชิ แต่ไม่ได้ผลิตวิดีโอเกมมาตั้งแต่ยุคนั้นนะครับ แต่เป็นช่วงแรกที่บริษัททำเกมไพ่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อเกมว่าฮานาฟูดะเป็นงานไพ่กระดาษแบบงานฝีมือครับ ตั้งแต่ปี 1889 ถึง 1956 Nintendo มุ่งทำเกมไพ่ฮานาฟูดะเป็นหลัก และได้รับความนิยมอย่างสูงสุดครับ ถึงขั้นมีการจัดแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์เลยทีเดียวครับ โดยใช้ชื่อว่า Nintendo ครับ ถัดมาในช่วงปี 1956 ถึง 1974 ก็เข้าสู่ยุคหลานของผู้ก่อตั้ง ซึ่งก็คือคุณฮิโรชิ ยามาอุชิ ที่ได้ไปเปิดหูเปิดตาในสหรัฐ สร้างสัมพันธ์กับบริษัททำเกมแนวไพ่กระดาษ และก็เริ่มจับเอาตัวการ์ตูนของดิสนีย์มาใส่บนไพ่ฮานาฟูดะของตัวเอง และด้วยเหตุนี้เองนะครับบริษัท Nintendo เองก็เริ่มมองหาธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาครับเช่นบริษัทบริการแท็กซี่นะครับเปิดโรงแรมเปิดสถานีโทรทัศน์เปิดบริการด้านอาหารสุดท้ายก็ล้มเหลวครับแหมน่าสงสารจริงๆและยิ่งธุรกิจวงการไพ่ของเขาเองนะครับก็ถึงจุดตกต่ำด้วยเช่นกันเฮ้ยน่าสงสารจริงๆครับ Nintendo พยายามได้เข้าสู่ตลาดของเล่นโดยมีสินค้ายอดฮิตอย่าง Ultra Machine Love Tester จนไปถึงปืนแสงโคเซนจูแต่ธุรกิจก็ไปได้ดีไม่เท่าไหร่ครับไปแข่งกับค่ายบันไดและทอมมี่ไม่ไหวที่พอไปไหวก็คือ Laser Clay Shooting System ที่เป็นเกมแนวยิงปืนแสงไปยังฉากคอมพิวเตอร์แต่ก็ไม่ถึงไหนครับสุดท้ายไปไม่รอดแต่นี่ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำให้ Nintendo ได้ค้นพบแนวทางของตัวเองซึ่งก็เป็นช่วงยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์พอดีคือราวๆปี 1974 เป็นต้นมา จากประสบการณ์ที่อยู่ในแวดวงเกมมาตลอดจนกระทั่งในปี 1974 ทาง Nintendo ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องเล่นวิดีโอเกม Magnavox Odyssey และเห็นลู่ทางที่ดีจึงเริ่มผลิตอุปกรณ์เป็นของตัวเองในอีก 3 ปีถัดมาซึ่งก็คือ Color TV Game โดยเครื่องเล่นเกมยุคนั้นแต่ละเครื่องจะมีเกมแค่เกมเดียวครับถัดมา Nintendo ก็เริ่มทำวิดีโออาร์เคดเกมสำหรับตั้งอยู่ตามเกมเซ็นเตอร์ต่างๆที่พลิกธุรกิจของ Nintendo ได้อย่างมหาศาลก็คือเกม Donkey Kong ในปี 1981 ครับเกมนี้ถูกออกแบบโดยคุณชิเกรุ มิยาโมโตะเป็นเกมที่ได้รับความนิยมถึงขั้นมีธุรกิจอื่นติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์ไปทำผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆมากมายและยังเป็นจุดกำเนิดของมาริโอด้วยครับ และเครื่องเกมรุ่นแรกนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้า Nintendo นะครับก็คือเจ้าเครื่อง Family Computer นั่นเองหรือที่คนไทยเราเรียกกันว่าเจ้าเครื่อง Famicom ครับ Famicom หรือถ้าในสหรัฐจะเรียกว่า Nintendo Entertainment System หรือ NES นั้นเป็นกระแสได้อย่างคึกคักโดยมีเกม Super Mario Bros. เป็นตัวชูโรงและก็ถือเป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเกมหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ครับหลังจาก Famicom Nintendo ก็ได้ปล่อย Game Boy ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่ต่อยอดมาจากรุ่น Game & Watch และก็ประสบความสำเร็จอย่างมโหฬารอีกครั้งทำให้ได้เห็น Game Boy Pocket Game Boy Light และ Game Boy Color ตามออกมาติดๆเครื่องเล่นเกมอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมจากค่าย Nintendo ก็คือ Super Famicom ซึ่งในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกับ Sega Mega Drive อย่างสูสีแต่เสียดายที่อาณาจักรของ Nintendo นั้นต้องมีอันต้องล่มลงไปอีกครั้งหนึ่งพอเริ่มเจอคู่แข่งใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้ Nintendo 64 และ Nintendo GameCube ไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรเพราะโดน Sony PlayStation ตีตลาดจนแพ้หลุดลุ่ยเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าดูจากวงจรชีวิตของ Nintendo แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าล้มลุกคลุกคลานพอควรครับแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีทองของเขาเลยก็ว่าได้นะครับของเจ้า Nintendo ครับ เครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง Game Boy Advance ถัดมาจนถึง Nintendo DS ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับถึงแม้ทาง Sony จะพยายามตีตลาดด้วย PSP แต่ก็ยังชิงมาไม่หมดครับเกมพกพาล่าสุดจาก Nintendo ก็คือ Nintendo 3DS ที่นำเทคโนโลยี 3 มิติมาผสมผสานกับการเล่นเกมซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีพอสมควรครับอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ถือว่า Nintendo ได้สร้างขึ้นและก่อให้เกิดกระแสการควบคุมเกมแนว Motion Control หรือควบคุมด้วยการเคลื่อนไหวก็คือ Nintendo Wii
ถึงแม้หลายคนจะบอกว่าภาพสวยสู้ PlayStation หรือ Xbox ไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้ว Nintendo Wii ก็มีจุดเด่นของตัวเอง ในเรื่องของความสามารถที่หลากหลายในการควบคุมเกม บังคับสั่งงานได้ผ่านจอยสติ๊กแบบไร้สาย และมีอุปกรณ์เสริมมากมายอย่างเช่น Wii Fit ทำให้เครื่องเล่นเกมกลายเป็นเครื่องออกกำลังกายได้ในตัว ล่าสุดนั้น Nintendo ก็ได้เปิดตัว Wii U ออกมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมที่มีแท่นควบคุม ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมการออกแบบเครื่องเล่นเกมที่แตกต่างไปจากค่ายอื่นๆ แถมยังลบคำสบประมาทในเรื่องของคุณภาพกราฟิกได้สักที เพราะเป็นเครื่องเล่นเกมรุ่นแรกจาก Nintendo ที่รองรับภาพระดับ High Definition สำหรับ Wii U Gamepad ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของ Wii U นั้น นอกจากจะทำหน้าที่ควบคุมเกมได้แล้ว ในบางครั้งที่คนอื่นในบ้านอยากดูโทรทัศน์ เราก็สามารถย้ายเกมมาเล่นบนเจ้า Wii U Gamepad ตัวนี้ได้เลยทันทีครับ โดยมีหน้าจอระบบสัมผัสมาให้พร้อมเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาณาจักรแห่ง Nintendo มั่นใจว่าหลายคนนะครับคงเคยเล่นทั้งแบบคอนโซลและก็แบบพกพา ซึ่งตัวแกปเปอร์เองนะฮะมีโอกาสได้สัมผัสแบบยืมคนอื่นเขาใช้อะนะ <laughs> เอาเป็นว่าในวันนี้นะครับผมก็เป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเจ้าเครื่องเกมไปแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากกันต้องรอติดตามชมให้ดีสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณบรรยากาศสวยๆแบบนี้กับ Naomi Festival Walk นั่นเองครับที่เรามาถ่ายทำรายการกันในวันนี้สำหรับวันนี้แกปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย
แหมก็ต้องขอขอบคุณแกปเปอร์ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้เรื่องราวดีๆอีกเพียบเลย
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราเนี่ยก็หมดลงอีกแล้วครับแต่ก่อนจะจากกันไปในสัปดาห์นี้เราสองคนยังมีคำคมดีๆมาฝากกันครับ
ใช่แล้วค่ะ คนขุดบ่อน้ำก็ลงต่ำอยู่แต่ในดิน คนก่อกำแพงก็ขึ้นสูงตามกำแพงที่ก่อ
ฉันนี้ฉันใดคนทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นจะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับการกระทำของตนครับ
และนี่แหละค่ะก็คือคำคมดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ จากท่านววชิระเมธีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับและเวลาของเราทั้งสองคนวันนี้ก็หมดลงแล้วครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ